แจกสูดกลมาข้ามเซ็บแซบบล็อกเลยสูดนี้เฮ็ดกินได้เฮ็ด่ายกันไดคยข้ยิีค่ายดีกันไปเลยบล็อกแต่ตนจนจบตั้งแต่ขั้นตอนวิธีการใส่ย,ยันเดใส่ย,ยังเดล้วก็วิธีการปรับไฟทุกคนไปไปเบื้อง่งพร้อมกันเลยว่ามันจะแซบมันจะเฮ็ดคักเฮ็ดง่ายปันไดไปไปเบื้องลํากันเลยขั้นตอนแรกเขาจะมาแกะแกนก่อนทุกคนเด้อแกะแกนอันนี้คือการแกะอามาข้ามเนาะแกะแกนออกจากมะข้าม อพายทีโบมีมีเหล่มเลื่อยอันอ,อุปกรณ์เนาะทุกคนใส่ไม้อะเสียบลูกซีนใด้ทุกคนเนาะตัวนี้จะเป็นสูตรที่เฮ็ดให้เบิงนะ้งเลยทุกคนเด้อกวนมาข้ามแสบเข้าจะเฮ็ดกันในใดบริเฮ็ดงากอย่างที่คิดเลยทุกคนเนาะบริเฮ็ดงากอย่างที่คิดเลยเพียงแต่แบบ อ่าเฮาคิดงอเนาะในเมื่อเฮาบ่ได้เฮ็ดหั่นน่ะแล้วก็หลายคนเว้าซากันว่าโอ้เฮ็ดยากเฮ็ดยากสิหั่นน่ะแต่อยากบอกให้ฮู้เลยว่าบ่ได้ยากขนาดนั้นเลยเด้อทุคนอ่ะมะค้ําที่ใส่กะแล้วแต่เนาะภายสะดวกเอาแวบได้ก็ได้แต่ตัวนี้เฮาใช้เป็นบะพันธุ์เด้อุคนเด้อ ตัวนี้เ่าใรายเป็นมาข้ามพันซ์สีชมพูเนาะที่เกะเลือกแล้วตัวนี้เราจะเห็ดแบบทันสมัยเลยทุกคนเนาะอันนี้เื่อว่าทันสมัยเลยเนาะว่าแต่โกนทันเขาจะเอาไปเซน้มเอาไปโกงไปคันสิมันจะบนน้ากินแล้วก็บ,บนน้าแซ่ปันใดทุกคนเนะาะใหนแบบนั้นนะ สำหรับพัทียักษ์แกะมาข้างง่ายๆแนะนํะนา,าเป็นสีชสมผูทุกคนเนาะมาข้ามพันธุ์ที่สมผูจะแกะง่าย,แก,แ,กายแกะแกะเปลือกง่ายแกะแกนง่ายเนาะพเนื้อพันจะบกแข้งบกแข้งหล่ะกับบนเนี้ยจนเห่าหิดยากว่าซะจีมเข้าไปถอดจีมเข้าไป ตัวนี้เหตุแบบบานๆที่สุดแลวทุกคนเนาะเพื่อให้ทุกคนเห็นนะว่าถ้าเราบ่มีอุปกรณ์นันนีเด้เฮาสามารถเห็นได้บ่สิชนาสามารถเห็นได้คือกันเหมือนเตเดอร์แล้วก็ต้องหูแรงที่มาเข้ามาข้ามนะทุกคนตัวนี้เป็นเฮามาข้ามเขาเองเนาะ ตะเนี้ยมาข้ามตัวเองแกะกับเวลาแกะมือกับแกะเองแกะเปลือกขนาดจะมีแกะเปลือกแกะแกนาคลิปนี้ข้ออัุญาต์โใส่ทุ่งมือทุกคนเด้อ พอเหาจะเห็ดน้อยนึงเนาะเป็นสาธิตอันให้ทุกคนได้เห็น้นซุปนี้สามารถไปเห็ดไข่ได้เดี๋ทุกคนเด้อซุปนี้สามารถเห็ดไข่ได้แล้วช่วงนี้ไก,เเกนนะ่เข้าพรรษาหนาเ่าก็เลยว่า,อ,าอัพคลิปอ่าข้องวานเนาะเพราะว่าหลายคนคงอยากไปใส่บาตรเนาะเห็ดข้องวานไปถ้วยพระเนะา,าะถวายพระ ใส่บ้ายัดน้ำล้วก็เขาเ้าวพันซ่านอก,ก้ากโฮเขานัา้นโฮเขานี้ไปช่วงนี้ก็จะเน้นเมนูของว้านแดแต่ว่าซาซามรซังไรใดร้างอาซีบใดเด้อเนาะแล้วก็ให้ทิบเบยักเห็ดต่อให้หิบเบยักซื้อกินเนะาะสามารถเห็ดกินได้ทุกคนเห็ดขั้นตอนที่เหอบล็อกนี้เลย ลงมาทุกคนจะเฮ็ดตามกันไดนะทุกคนเนาะการแกะแกนมาข้ามเนาะก็จะได้ประมาณนี้เนี่เขาไปไว้โศมกันตนเกี่ยมอุปกรณ์ปรุงเลยเด้อยทุกคนเด้อนี่เขาจะแกะไปท่าเมื่อเกะแกนมาขามเล้วล้วทุกคนเนาะแกะแกนมาข้ามออกจากในมาข้ามเล้ววเนาะเขาก็จะมาเกี่ยมทุกคนจะมีน้ำตาลละก่กะทิเท่านั้นเองทุกคนบรยุ่งยากสูดนี้สิพาเฮ็ดเห็นกินไดเฮ็ดค่ายดีทุกคนเนาะเฮ็ดง่าย อ่าอัตราส่วนก็คือเครื่องต่อเครื่องไปเลยทุกคนเนาะอ่าน้ำตาลเท่าไรมาข้ามเท่านั้นกะทิเท่านั้นทุกคนบริยุยากสูดนีจื้ง่ายเฮ็ดง่ายขั้นตอนต่อไปเราจะแช่มา e r ามไว้ทุกคนเนาะเอาน้ำทเพลงไปเลยแช่ไว้ประมาณอ่าหนึ่งห้าซ้ำสมองหรือว่าถ้าไปเฮ็ดไ like, ล่กะสามาช่ใดข้ามคืนใดทุกคนคือ,ค,อคือมาเขาเลยเนาะคือว่าอ่าช่ ก็นอนแล้วก็มาอื่นเศาล้าก็มาก,นกวนแบบนีใดทุกคนบม่ว่าจะเป็นข้ามพันธใดก็ต้องในแช่น้ำทุกคนเนาะเพื่อให้มันบานเพื่อเขาจะประหยัดแกสป,ประหยัดไฟเขาในการต้มเนาะเวลาไปกวนจึงบใไซเวลาดน้นต่ถ้าเป็นข้ามสมเนาะพี่ทีเอามาข้ามสมมาเห็ดตรงในแช่น้ำไล่น้ำทุกคนเพื่อให้รสชาติสมมนันออก,กตัวนี้เขาเห็ดมาข้ามวานทุกคนเนาะเห็ดมาข้ามวานเขาอ่าเพียงแต่เอาให้มาข้ามบานซื่อ หลังจากมาข้ามใดที่แล้วเราจะไปเทน้าออกกันทุกคนเมื่อเทน้าออกแล้วก็จะได้มาข้ามประมาณนี้ทุกคนเนือม,มาข้ามประมาณนี้ไปกวนเดแทอะไรวันนี้ไปกวนเลยเมื่อนี้เราจะใส่เต่าท่านในการกวนทุกคนตัวนี้แสดงถึงความง่ายๆเ้ยทุกคนเดยบางคนก็อาจจะบวชใส่เกสใส่มอนอื่นน่ะเนาะเขาเลยมากวนใส่เต่าท่านให้ทุกคนบางเลยว่าเต่าท่านก็สามารถกวนใดเ้ยทุกคนเนาะ บไดมันก็ให้คมหอนถึงกันเนาะบรได้ยุ่งงาเหมือนี้เนาะหินเด็ง่ายง่ายกันเลยตั้งเตาได้เลยใสกะทิลงไปใสเนื้อมาข้ามลงไปแนะนำให้ใสอ่า่จงไมหรือว่าผพกเห็ดรากกับการเผาย่างกระไดเด็กทุกคนเด้อเนาะ เพราะว่ามันจะมีการฟงการต็นเหตะจำนี้กินหอมก็เริ่มมาแล้วเด้ทุกคน จะได้คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคุณเนาะซี่เขามาข้ามเนือมาข้ามกระเลิ้มออกมาให้เห็นแล้วเนาะ,ะเป็นนางวนแบบเอาจริงเอาจัง ไฟนี้เป็นไฟกลางเลยทุกคนเลท้ายเพิ่นแห้งน้ำานถอดาจะได้ปรับไฟเป็นไฟออนตอนนี้ตาอากาศขนาดเลย ตอนนี้ฝนเริ่มตกมาแล้วทุกคน,นเนาะพอเฮาเฮ็ดอยู่กลางแจงเอาอากาศธรรมชาติมัซะเนาะสิได,ด้ยายเต้าเด้อทุกคนเด้อยายเต้าแป๊บนึงขอคันเวลาแป๊บนึง เิมห้างกะทิตรงไปเขาจะได้เติมกะทิซ้มหอบเนะาะห้อมไล่เลยทุกคนเด้อ เรทุกคนอบอกว่าห้อมไ่เด้อ ใช้เทิงขั้นตอนทีส่สซ้ำๆนวทุกคนขั้นตอนนี้เ่าต้องได้พ่นไฟนต้องได้พ่นไฟแล้ะ ห้อนไฟนะป่งป่งก้อนบิดนึงเห็ดไฟอน่อนๆประมาณนี้คุณทุกคนเด้อไฟอน่อนๆ ไม่จจอนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปก็ะใส่น้ำตาลลงไปเัาจะใส่ไฟแห้งบ่ได้น้ำตาล,ลามันจะไหมซีซั่นก็นเริ่มมาลว คนอยู่จะรอดเวลาเดุกคนวันนี้คนอยู่จะรอดเวลาความมันวาวขวมบ้านเลยมาละไม่ให้วาวเลยเนาะสังเกตเห็นบอวซี่เปลี่ยน น้ำตาลแนะนำให้เป็นน้ำตาลทรายแดงทุกนะคนเด้อเอาไปเพิ่มซีซันให้น่าเซฟ ม้อมันกับจะเลื่อแไม่ี้เลยขมเนี้ยวก็เลื่อมมาเลยทุกคนถ้าเห็นม้อสใหญ่ๆนี่จะเป็นแปะสัมมง่งงสิบสั่งงทุกคน,นเห็นม้อน้อยเนาะ องู่ในปวดแค้นเดย์เนาะปวดแค้นปวดเอ็นบ่าเดย์ขวมหอมจะเติมไฟเนาะ อือ uh ้มสิ้มแล้วแซ่บทุกคนจวเติมไฟอ่าสำหรับไพ่ทีนหมอมากแค้นไล่เนาะหมอมากแค้นหมอมากเนี่ยวจุดแบบ จักปัญหาอีกน,น,นะแล้วมันสามารถพอได้แล้วเนาะแต่ทายากเก็บไว้โดนๆห้าปีหกปีสิบปีทุกคนเนาะมันต้องเเมนเทนแเมนเทนเเมนเทนเนาะแต่ว่าตัวฮีแบบแคมนเทนยังไงรน่ะมันจะกินยาสําหรับเหา่าเนาะมันจะกินยา แบบนี้กําลังไในที่แล้วทุกคนแต่ว่าเคล็ดลับทุกคนเคล็ดลับที่อ่าไล่ยคนว่าเป็นยย่งย่งว่าแซ่บเนาะก็คือเขาตัดตัดด้วยกะทิุทกคนเนาะน้อยหยุดเนาะต้องใช้ลายพอแต่ตัดทุกคนเนาะให้มันเพิ่มกลมห้อมขึ้นมาอีกค่นะตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกคนเขาจะใส่กะทิอี่ทีส้มครั้งเนาะ เซให้กดข้ามเขาหมันเลื้งห้อมยิงขึ้นเนะาะไซแห้งเนะนึงตัวนี้เนาะเพามันเนี้ยวละตัวนี้ไซแห้งเป็นเซตทุกคนเด้อคนแบบนี้เลยเพราะมันเนี้ยวเริ่มเนี้ยขึ้นมาลวเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นฮักซ่าไวดุนไดชนสิบปีเลยกระบอเป็นยังเนาะสิบปีเลยกระบบเป็นยัง โอ oh. ใส่พลังแค้นแบบสุดๆไปเลยตัวนี้ถ้าเอาส่วนแบบนี้มันก็นจะบวนไ,ไหนเนาะแต่ถ้าเอาคนเนาะจากสีนี้มันก็นจะฟื้ลาย่เนาะเสาะแค้ม,มันลงไปทุกคนเนาะแต่เครื่องปุงุงอ่า อุปกรณ์วัตถุดิบอีกยังเขาใส่ลงไปนี้มันก็นจะได้ซ้ำนี้ทุกคนกวนมาแล้วมันจะได้ซ้ำนี้เนียยเลยทุกคน,กคนแล้วท้าให้มันเย็นทุกคนเนาะมันเย็นนี่มันจะเนี่ยวกว่านี้เนี่ยวกว่านี้เพิ่มนึ่งเลย งง็นน้าแสบอี่บอหน้าแสบแล้วก็แสบอีกบูมเป็นนา้าแสบธรรมดาแสบคอมอตัวนี้ก็ใส่เวลาโดนเจ็บแล้วทุกคนเนาะแต่เขาจะตัดสีดูสันส้นๆให้มันได้ใจความเขาว่าจะทายตังเต้ก่วนเลยหันใส่เวลาโดนเกินไปทุกคน อาก็จะให้เน้นเครื่องปรุงเบื้องธีการปรุงเขานี้แล้วก็การกวนการคนนี่เนาะแล้วก็ไฟเนาะนับกระซุมกระสวยหัวใจแหงเวลาตักต้องมีเครื่องช่วยเลยทุกคนเดอ้อคุณเน่ะมันจะเนี้ยวหนึบเข้มข้นสุดนีทุกคนเอาไปเห็ดกินเห็ดค่ายกันเลยทุกคนเดอ้อ อ๋อน่าแสียเกินอื้อันนี้มันจะบริทิ้มเลยทุกคนเด้อนี่นะฮูดบายทุกคนน่ะแส่บไล่เด็กทุกคนเด้อทุกคนมาข้ามจริงใจคณะเลยอืนน้ ได้เลยทุกคนเลยซูยยรนี้ให้ร้านคะแนนบอกหัก